สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเนาะ วันนี้มีของเข้านะครับ นี่นะครับ ของเข้า ก็ส่งมาจากทางบ้านนะครับ นานๆมารีวิวทีนะครับ ที่แพ็คก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเหรียญเหรียญและแบงค์นะครับ อันนี้มีเหรียญเหรียญครุฑนะครับ ครุฑแล้วก็ธนบัตรหนึ่งใบนะครับ เหรียญครุฑตอนนี้ราคามันค่อนข้างจะร่วงนะครับ ตอนนี้ก็รับซื้อนะครับ เหรียญครุฑนะครับ นี่ครับ เหรียญครุฑตอนนี้นะครับผม รับซื้ออยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับผมนะครับนี่ครับให้ดู นะครับรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะครับผมนะครับนี่ครับ ผ่านใช้นะครับผมรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ นะครับ ก็มาดูนะครับธนบัตรนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นสภาพผ่านใช้เนาะ นะครับ แต่ไม่ขาดนะครับ แต่มันมีรอย ตัวนี้ผมรับซื้อมาอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับ ธนบัตรราคาค่อนข้างตกนะครับ เมื่อก่อนก็ใบนี้น่าจะเป็น แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ถ้าสภาพนี้นะครับ แปดร้อย เก้าร้อย ถ้าสภาพไม่ผ่านใช้ก็อยู่ประมาณ สามพัน นะครับผม สี่พัน เมื่อก่อนนะครับ แต่ทางนี้มันเป็นผ่านใช้เนาะซื้อมาสี่ร้อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ เพื่อนๆดูนะครับ ว่ายังรับซื้ออยู่นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ